ถามตรงๆอ่ะความคืบหน้าเรื่องธุรกิจ
ความคืบหน้าธุรกิจตอนนี้
ลูกอมของเราอ่ะ
ซาไลเดอร์
กำลัง ตอนนี้กำลังอมเก่งอยู่เลยค่ะ เพราะว่าเอาตัว
อ่า
test มาให้เพื่อนๆน้องๆ แล้วก็แบบว่าเราก็กำลังชิมแล้วก็
อ่า
test อยากได้ความซ่าความเปรี้ยวความหวาน
อ่ะ
อันนี้คือจริงจัง
อ่ะเราส่งไปให้เขาอมหรือยัง
อันนี้จริงจัง
จริงจังใช่ไหมเนี่ย
เก๋มองกลาง
จริงจัง
จริงจังไม่ชิงจัง
จริงจังใช่ไหม
ไม่ใช่ไง
เอามองกลาง
แล้วเราส่งให้สไปไปอมยัง
ค่ะ ยังเลย
อ่ะแล้วทำไมเรายังถึงแบบว่า
อ่า
เราต้องคัดสรรสิ่งดีๆก่อนแล้วเราค่อยส่งต่อให้เขาได้
อ่าแล้วแล้วตอนนี้คือเรา
ไม่เรา
commit แล้วว่าเราทำกับเขาแล้วหรือยังหรือยังไง
ตอนนี้เหรอคะ
อ่า
ตอนนี้ต้องคุยกับเขาอีกทีว่าเราจะตกลงอะไร
ยังยังไม่คุยคืบหน้าจากวันนั้นอีกเหรอลูก
เออคุยแล้วค่ะ คุยบ้าง
แล้วมันคืบไหม
เอาไม่ลงเลย
เออ
แต่ว่าแต่ว่าเรื่องเรื่องเออเราจะทำออกมาใช่ไหมคะ เราต้องแบบว่าผ่านกระบวนการการผลิตหรืออะไรอย่างนี้ก่อน
อืมอืมอืม
เราจะมีคุยกับเพื่อนๆ แต่ว่าเรายังแบบไม่ได้ไม่ได้แบบว่าเฮ้ยเพราะว่าเขายังทำของเขาทำ YouTube ของเขาหรืออะไรอย่างเงี้ยหนูก็เลยให้เขา
อืม อืม
จอยของเขาก่อนอะไรเงี้ย
อ่ะแล้วตอนตอนนี้มันถึงขั้นตอนไหนแล้วอะเป็นเม็ดเป็นรูปเป็นร่างหรือเป็นรสชาติยัง
เป็นเม็ดมีรูปมีร่างค่ะ มีเอามาให้ไหมพี่
เอามีมี tie-in เหรอมี
มี
มีว่าอยู่ใน
มีมันมีสินค้าเหรอ
รสชาติมันเป็นยังไงสำหรับสไลเดอร์อันเนี้ย
มี มีค่ะมี
มันแปลก
โอ้ยอยากเอาเอามาให้ตรงนี้เลยได้ไหม
เอาไปเอามาได้เดี๋ยวจะอม
อ่ะ
เดี๋ยว
โชว์
ได้
เดี๋ยววิ่งก่อนนะ
แป๊บนึงค่ะเราพักก่อน
เราเราคุยก่อนเราคุยก่อน
ผู้จัดการเราไปไหนผู้จัดการ
อ่ะจริงๆกระบวนการตอนนี้มันเหลืออะไรมันถึงจะออกมาเป็นรูปเป็นร่างที่จะวางจำหน่ายได้
เออ
ก็เหลือ เอ่อการผลิตแล้วก็ทำแพ็กเกจแล้วก็อะไร
อืม
จริงๆอ่ะถ้าเกิดว่า คือหนูช่วงตอนนั้นถ่ายละครอยู่ด้วยแล้วก็แบบว่าเราก็ให้พี่ๆกับน้องๆที่เขาแบบ
ช่วยกันอม
น้องเขามีแฟนคลับเขามานั่งใช่ช่วยกันอม
อ่า
เขามานั่งแล้วก็มารอแล้วเขาก็หนูก็เลยบอกเอ้ยน้องเอาลูกอมกินอะไรเงี้ยเป็นแบบเป็นซ่าๆแล้วน้องเขาก็ทำหน้าเปรี้ยวใช่ไหมอะไรเงี้ยเพราะว่าแบบลูกอมข้างในมันมีไส้
อ่า อ่า เอาแสดงว่ามันมัน
มันอร่อยไหม
มันตรงคอนเซปต์เราเลย
ไส้มัน ข้างในมันมีไส้เปรี้ยวก็คือเราจบด้วยแบบเรากินซ่าๆหวานๆแล้วข้างในมันมีความเปรี้ยวอะไร
ไม่งั้นพี่ย้อนกลับไปทำไมเราถึงมาเลือกจับธุรกิจอมๆอย่างนี้นะลูก
อ่า
หนูคิดว่า อยากอยากได้ลูกอมอะไรมาอมเล่นอะไรเงี้ย
อ่า
แก้ง่วงในกอง
คือเราเป็นคนชอบอยู่แล้วเงี้ย
คือจริงๆอ่ะจริงๆเราเคยขาย skincare เลยเราเคยทำอะไรพวกนี้ใช่ไหมแต่ว่าพอ
อ่า
ลูกอมมันก็เข้าใจง่ายดีอะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เราเป็นคน ชอบกินขนมชอบอะไรอย่างงี้ด้วยแล้วก็เชื่อว่า พี่ๆที่อยู่ตรงนี้ก็น่าจะอยากอยากชอบ
อ่าชอบอมใช่ไหมพี่
ชอบอมใช่
น่าจะ
พี่ชอบ
มัน
ชอบอม
ไหมครับ
มีส่วนไหนที่เรารู้สึกหนักใจแบบว่ามันกังวลไหม
หนักใจ
เออ
เรื่องอะไร
ธุรกิจเนี่ยอันเนี้ยอ่า
กิจอะไรอย่างเงี้ยอ่ะ อืม
ในธุรกิจใหม่อันเนี้ยธุรกิจลูกอมของเราอ่ะ
ธุรกิจใหม่
คือหนูบอกเลยว่าการทำธุรกิจเนี่ยเราต้องคำนวณ
อืม
คือถ้าเรา เราทำแล้ว เราทำแล้วกำไรอ่ะธุรกิจมันก็ไปต่อได้ แล้วหนูก็ต้องคำนวณก่อนหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีพี่ๆที่เป็นแบบทีมที่เขาช่วยคำนวณอะไรอย่างเงี้ย
เก่งนะมันจำเป็นไหมกับการที่แบบจะทำธุรกิจเนี้ยต้องแบบไปหุ้นกับเพื่อนหรือว่าเราตั้งใจที่จะแบบอ่ะถ้าเพื่อนไม่หุ้นด้วยเราก็จะทำคนเดียวเลยอย่างเงี้ย
อืม
เออเรามีหุ้นส่วนอยู่แล้วค่ะ
อ๋อมีหุ้นอยู่แล้ว
ใช่ใช่ใช่
จริงๆเราเอาวางแผนจะให้ออกในปีนี้เลยไหมหรือว่า
เราวางแผนอยากจะให้ประมาณปลายปลายปีนี้ค่ะ
เออ
ใช่
อืมแล้วอย่างตอนหุ้นส่วนตอนนี้เหลือใครบ้างมีใครบ้าง
ที่แน่ๆแล้วของเราตอนเนี้ย
เออแน่ๆแล้วเหรอคะ
เออ
อ่า
แน่ๆแล้วก็คือมีคุณจอ คุณบอ คุณซอ
อ๋อเออ
อ่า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 
ก็คือเป็นแก๊งแก๊งเพื่อน
คุณปอ
อ๋ออ่ะแล้วคุณสออ่ะ
เออ
สปนี่ยังไม่มา
คุณสออ่ะ
สป สปชเอ่อไม่
สปสป
สป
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 สปค่ะ
อ่า
ได้ถามเขาไหมว่าเขาติดตรงไหนเขาทำไมถึงแบบยังไม่อ่ะ
เออ
เดี๋ยวต้องให้ผู้จัดการไปคุยว่าพี่พี่ฝ้ายคะติดตรงไหนคะ น่าจะแบบว่า
เออ
ติดติดคน ติดทำคลิปอยู่
อ๋อติดตามคลิปอยู่
อ๋อติดทำที
เออแสดงว่าเราก็รอหุ้นให้เขาเหมือนกันหมายถึงอยากให้เขามาหุ้นกับเรา
เดี๋ยวหนูขอไปคุยอีกทีหนึ่งก่อนนะ เพราะว่าคุยได้มันไม่ยาก
โอ้
อ่า
เราเป็นผู้ถือหุ้นแบบห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ป่ะ
เฮ้ย
เราเป็นประธานบริษัทใช่ไหม
หนูขอห้าสิบห้าเพราะว่าห้าห้า
อุ้ย
อ่าอย่างธุรกิจกับเพื่อน
อ๋อ
ว่า
นะครับ
ฮะ
ธุรกิจกับเพื่อนเนี่ยมันก็จะมีความแบบว่าความเสี่ยงกลัวกลัวมีปัญหาอะไรไหม
อ๋อ นี่คุณปัญหามาหลายรอบอยู่นะ
ใช่
<laughs> ก็คือหนูคิดว่าทำงานมันต้องมีสิ่งที่ต้องเผชิญอยู่แล้วอ่ะ อาจจะมีบ้างนะ แต่ว่ายังไม่ได้คิดถึงตรงนั้นแต่เท่าไหร่ แต่ว่าต้องคำต้องคิดและคำนวณดีๆ เรื่องเรื่องเอ่อเรื่องคุณภาพเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเหมือนต้องใช้กระบวนการ
กี่แต่เราพอเห็นข่าวต่างๆใช่ป่ะว่าแบบเพื่อนกันมาทำธุรกิจด้วยกันอะไรเงี้ยพอจะทราบ
เพื่อนกันทำธุรกิจด้วยกัน พอจะทราบ
ผลประโยชน์อะไรเงี้ย
ก็หนูเริ่มมาจากทำธุรกิจกับเพื่อนอยู่แล้ว แบบเป็นเพื่อนแล้วก็แบบเป็นทีมเป็นอะไรอย่างเงี้ยก็คือทำได้มาโดยตลอดแต่ว่าวันหนึ่งที่เราแบบลองแยกย้ายไปทำของตัวเอง แล้วเราจะได้เฮ้ยเราเจออะไรบ้างแล้วเราค่อยมาคุยกันหรืออะไรเงี้ยเพราะว่าก็จะมีแบบเราคุยกับเพื่อนว่าเอ้ยเราอยากจะทำนี้ด้วยด้วยกันเหมือนแบบอ่ะอย่างเช่นซุงอ่ะมีซุงการเขาทำธุรกิจใช่ไหมคะขอพูดถึงอ่ะเขาก็มีชวนแบบทำธุรกิจหรืออะไรด้วยแบบใช่
ลิปสติกเออ
แสดงว่าเราไม่ได้กังวลถึงจุดนี้เลยว่ามันอาจจะมีปัญหาในระยะต่อๆไปเรื่องเงินเรื่องอะไรอย่างงี้
คือถ้าเราอยากทำอ่ะเราก็ทำเลยเหมือนแบบว่า ถ้าผลลัพธ์มันจะต้องทำออกมาเพื่อให้ได้เป็นอาชีพอาชีพหนึ่งที่เรามีความสุขอะนะเราก็คงไม่ต้องคิดว่าเฮ้ยมันจะมีปัญหาหรืออะไรเงี้ยหนูว่ามันไม่ใช่จุดที่เราต้องไปโฟกัส เพราะว่ามันอาจจะมีมาอยู่แล้วแต่เราไม่ต้องกลัวมันแบบ
อ่า
เออไม่ไม่งั้นจะไม่ได้ทำ
ไอ้อย่าง อ่ะ
เออ
อย่างนี้เราเป็นคนกลางไหมอ่ะ
คนกลาง
เพราะว่าเราเป็นคนกลางระหว่างสปกับอะไรจอมอะไรนั่นน่ะเพราะว่าก่อนหน้านี้เขาอาจจะมีข่าวว่ามีปัญหากันตรงนี้เราอยากให้เขามาจำแจมมาจอยๆกัน
dealer เหรอคะ กับใครกับใครนะคะ
หมายถึงสไปซ์แล้วก็กับหุ้นส่วนอะไรอย่างเงี้ย
กับเพื่อนคนอื่น
เออ
อ๋อ หนูว่าเขาอะคุยกันแล้ว เหมือนแบบว่าเขาทั้ง นัดไปเจอกันแล้วก็คุยกันแล้วก็อะไรน่าจะเคลียร์อะไรอย่างงี้หมดแล้วอะไม่มีปัญหาแต่ว่าเรื่องของการทำงานหรืออะไรอย่างเงี้ยคือหนูว่ามันเป็น timing ของแต่ละคนอะบางทีเขาอยากจะทำ
อ่า
อะไรเป็นของตัวเองหรือว่าอยากจะจอยกันอ่ะ อันนี้หนูแบบหนูก็ต้องมาทำของหนูให้ดีเนาะหนูมีทั้งนี่อยู่
อ่า
มีเพลงมีเอ่อเป็นศิลปินหรืออะไรเงี้ยแล้วก็แสดงละครหรืออะไรเราอยากทำอันเนี้ยถ้าเราชวนเพื่อนมาทำอ่ะถ้าเขาอยากทำเราก็จอยๆกัน
อาแต่ถ้าสปตกลงปุ๊บเราจะได้เห็นภาพ
เขาก็จะเป็นเขาก็จะเป็นสีแดงพระพระเอกจะเป็นสีแดง
อุ้ย
โอ้ยเดี๋ยวก่อน
เออ นางเอกจะเป็นสีชมพูแต่ว่าคือ
เราเป็น เราเป็นนางเอกสีชมพู
คือเขาเป็นคนเด่นเหมือนกันเขามีช่องอุ้ยคนติดตามเท่าไหร่อ่ะสิบสี่จุดเท่าไหร่นะพี่สิบสี่จุดสี่เอ้ยสิบสี่
อ่ะก็เขาเป็น อ่า
ประมาณเออ
ล้าน ล้าน <laughs>
อ่า
ก็คือเขาเป็นสีแดงเราเป็นสีชมพู
อ่า
ก็เราอยากเป็นแบบขนม
อันนี้มีสองรสชาติแล้วเหรอ
ขนมตังเม
เออ
มีหลายรสชาติเลยค่ะ เพราะว่าเพื่อนมีหลายคนมาก
อ๋
อ๋อตัวแทนเพื่อนนี่คือเป็น
เพื่อน
อ
แต่ละสีอย่างเงี้ยเหรอเหมื
ใช
อะไรเก๋
่
อนอเวนเจอร์
เก๋เก๋สีอะไรเก๋สีอะไร
ถูกต้อง
จะอะไรไอ้พวกอะไร
ซ่าไรเดอร์ไรเดอร์นี่คือย่อมาจาก
อ๋อ
อ่า
ไรเดอร์
ผู้พิทักษ์สันติราษฎร์นะคะคือเรามา
กูพี่สร้างสติราช
เดี๋ยวอันนี้จริงจัง
เรามา
เป็นตำรวจ
ปะเนี่ย
พิทักษ์ความคุณเครียดหรือว่ามีความทุกข์เศร้า
เหรอคะ
คุณเอาลูกอมไปเลยค่ะ
อ่า
คือหวานนะคุณค่ะ
อ่ะเราเป็นสีอะไรเรา
อะดรีนาลีนคุณหลั่ง
เก๋เป็นสีอะไรก่อนเป็นสีอะไร
หายเครียดเลย หนูเป็นสีอะไรนะคะ
ชมพู
สีชมพู
สีทัน
สีชมพู
สีทัน
สีธัญญา
สีสีอะไรได้หมด colorful สีชมพูเดี๋ยวรอดูอีกทีนึงแบบว่า
อ่าอ่า
เออ
อะไรอย่างเงี้ย
ธุรกิจนี้จริงจังจริงปะเนี่ย
เอ้าคุณ นี่เขาทำข่าวทั่วประเทศจริงจังไหมเนี่ย
เรามาขนาดนี้เหรอ อ่าอ่ะสุดท้ายแล้ว
เก็บมองกลางอ่า
ฝากเราจะได้อมเมื่อไหร่เราจะได้อมเมื่อไหร่
ก็ประมาณคุณจะได้อมกันแน่ค่ะ ประมาณปลายปลายปีนี้ค่ะ
เออ
ใช่
อ่า
แต่งไงพี่อมด้วยนะ
อมไหมคะ อมไหมคะ อมไหมคะ
แต่งไงพี่อมด้วยนะ
อุ้ยพี่ชอบอมเหรอคะ
อร่อย อร่อย เอาไปอม
โอเคค่ะ
โอเค
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
โอเคค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ